ตันตันตันวางปากกานะคะวางปากกานะคะ โอเคค่ะคุณจอห์นนี่คะ
Okay, so the correct spelling is A T H L E T I C S. So I'm afraid nobody got it correct, but everyone, a few people were very close.
ขอเสียงปรบมือสำหรับข้อนี้ด้วยนะคะ ไม่มีใครตอบถูกไม่เป็นไรนะคะ ใกล้ๆแล้วนะคะ athletics นั่นเองนะคะ นั่นก็คือหมายถึงนักกีฬานั่นเองนะคะอ่าลองคิดดูดีๆนะคะ เพราะบอกแล้วนะคะวันนี้เนี่ยคำถามของเราก็จะเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็ประเทศไทยนั่นเองนะคะ ลองคิดดูนะคะว่าพร้อมไหมคะคำนี้นะคะคือ biscuit biscuit ครูคริสคะ would you like to say it one more time?
Biscuit.
Just to make sure. เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะสิบวินาทีของเราใกล้จะหมดลงแล้วนะคะ หมดลงแล้วนะคะ วางปากกาค่ะ และชูคำตอบด้วยนะคะ เอาล่ะ มาถึงคำศัพท์คำที่สามแล้วนะคะ For the third questions, that's the third word. คุณครูคริสคะ
So the correct spelling is B I S C U I T, and two, three, is that three? Three people got that right. One, two, and six.
เอาละค่ะสามท่านนะคะน้องๆสามคนตอบให้ถูกต้องเก่งมาก ใครที่ยังตอบไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ รอต่อไปนะคะ ไม่แน่คำถามเอ่อคำศัพท์ต่อไปอาจจะเป็นคำที่เรารู้จักก็ได้นะคะ พี่นัทคะ Would you do the honor for this word?
Okay. <laughs> Um, the word is enormous. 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 <laughs> Very slowly.
แอบให้
<laughs>
สามรอบแล้วนะสามรอบแล้วนะคะสิบวินาทีของเรานะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ โอ้โหคำนี้ก็ไม่ง่ายเลยนะ ยาวด้วย ให้ทุกคนนะคะหันป้ายออกมาเลยนะคะ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เราพยายามแล้วนะคะ โอ้โห มีหลากหลายรูปแบบมาก
All right. One of you got it correctly. Uh, number six.
และ
โรงเรียนโรงเรียนอะไรเทพศิรินทร์ร่มเกล้าใช่ไหมครับอ่า
เทพศิรินร่ม เกล้าตอบได้ถูกต้องค่ะ
The correct answer is E N O R M O U S.
นี่นะคะ enormous นั่นเองนะคะ enormous นะคะ ใหญ่มาก enormous เป็นคำสั้นๆ ที่น้องๆ น่าจะรู้จักกันนะคะ โอเค คำนี้นะคะก็คือ poem poem พี่เจนคะ ขออีกทีได้ไหมคะ
Poem. <laughs> Poem.
Poem โอ้ บางคนบอกง่ายเลย บางคนก็กำลังสะกดอยู่นะคะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ ชูป้ายออกมาเลยค่ะ
มีคนถูกหลายคนนะคะ A lot of people got it correct, but um, uh, the correct word, the correct spelling is P O E M, poem.
Poem แปลว่าบทกลอนนั่นเองนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยนะคะ ผ่านไปแล้ว ห้า ข้อของเรานะคะในช่วง spelling นั่นเองนะคะ เรียกว่าน้องๆเนี่ยเก่งกันมากเลยนะคะอ่าก็เดี๋ยวตอนนี้ขอเชิญน้องๆลงไปพักกันก่อนนะคะ ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะ เอาล่ะ แปลว่าต่อไปนะคะก็จะเป็นช่วง quiz ของเรากันแล้วนะคะ ช่วงความรู้รอบตัวนะคะ แล้วก็ต้องตั้งใจฟังคำถามให้ดีๆนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องๆ เซตที่สองของเราเลยนะคะ ในระดับเอ่อ secondary school นะคะนั่นคือระดับมัธยมนั่นเองนะคะ ในช่วง quiz นั่นเองค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะเราก็จะมีคำถามทั้งหมดนะคะ ห้า ข้อนะคะจาก ห้า คณะกรรมการเลยนะคะ น้องๆต้องตั้งใจฟังให้ดีว่าคำตอบมันจะมาเป็นทางแนวไหนนะคะ ถึงกับดูซีดกันเลยทีเดียวนะคะ น้องๆทั้งหกคนนะคะ ต้องถามอีกทีน้องๆพร้อมไหมคะ <laughs> โอเค เหมือนจะพร้อมเหมือนจะไม่พร้อมนะคะ แต่ไม่เป็นไรถึงเวลาต้องสู้กันแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยไปเริ่มต้นคำถามแรกของเรากันเลยดีกว่านะคะ And now for our first question will be from Mister Duncan.
Okay, I'm not going to ask, ask you the question here because I think it's far too difficult. I'm going to ask you one of my own questions. Can you name one British football club? Name a British football club from the Premier League. Any club from Britain playing football.
สิบวินาที หมดเวลาแล้วนะคะ สิบ วินาทีนะคะ น้องๆวางปากกานะคะ และชูป้ายคำตอบเลยค่ะ มีไม่มีต้องชูไว้ก่อนมั่นใจภาคภูมิใจ อ่ะ โอเค มีแล้วนะคะสำหรับข้อแรกนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ต้องให้คุณครูดันแคนนะคะ ช่วยเฉลยด้วยนะคะ And now Mister Duncan, did you get it right?
Does that say Manchester United? Does it? Yes, that's correct. Chelsea is correct. FIFA, sorry, and Real Madrid, that's a Spanish football club, so no. Two, two correct answers. Well done.
มีคนตอบได้ถูกสองทีมนั่นเองนะคะ อ่า ถามไปนะคะว่า
Okay, so my question is, how many centres does the British Council have in Thailand? How many schools does the British Council have in Thailand?
ขึ้นต้นด้วย how many คำถามเมื่อกี้ขึ้นต้นด้วยว่า how many นะคะคำตอบของเราจะเป็นอะไรนะคะ แล้วตอนนี้ สิบ วินาทีหมดลงแล้วนะคะ ชูป้ายเลยค่ะทาดา
Well done, you're all correct. There's six centres.
อู้เป็นครั้งแรกนะคะที่มีการตอบถูกหมดทุกคนเลยขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยแล้ว They make you proud, right? อืม
Excellent.
โอเคค่ะ ข้อต่อไปนะ ได้กำลังใจมาแล้วใจชื้นมาแล้วนะคะ ฝั่งข้อที่ สาม เลยค่ะ And the third question will be from คุณครูคริสค่ะ
Okay, what is the name of the U K flag? The flag for the U K, what is it called?
คำถามเนี่ยนะคะ What is the name? ถามถึงชื่ออะไรบางอย่าง อ่า หมดเวลา อุ๊ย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 พี่นัทพี่นัททำอะไรคะ อุ๊ย พี่นัทเหมือนจะบอกใบ้นิดนึงนะคะ hint hint อ่า หมดเวลานะคะ ชูขึ้นมาก่อนนะคะ ชูคำตอบขึ้นมาก่อนนะคะ ถ้าเกิดตอบไม่ถูกหมดเลยเนี่ยนะคะ อาจจะเรียกคะแนนความสงสารบอกคำตอบไอ้คำถามได้ใหม่นะ Alright, คุณครู Chris, do you want to ask them another question or would you
Yeah, I'm afraid no one's got that right. It's called the Union Jack. I'll ask another question. Um, which three colours are on the flag of the U K?
อ่าอู้สิบวินาทีนะคะ คุณครูคริสช่วยเต็มที่แล้วนะคะ <laughs> They wanna know, they wanna hear the question one more time.
Which three colours are on the U K flag?
I heard a big sigh over here. คำถามช่วยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าตอบได้ได้ไปเลยนะคะสิบวินาทีนะคะ หมดเวลาแล้ว ชูป้ายเลยค่ะ Okay, alright. It's now time to go back to you, คุณครูคริส
Yep, um, it's red, blue and white, and one, two, three, four people got the right answer.
อ่าสี่ทีมนะคะ ตอบได้ถูกต้องนะคะ ถามไปว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ อยู่บนธงชาติของอังกฤษนะคะ ที่มีชื่อเรียกว่า Union Jack นั่นเองนะคะ นั่นก็คือสามสีน้องๆก็ตอบได้ถูกต้องเลยค่ะ เอาละค่ะ มาถึงข้อต่อไปแล้วนะคะ จากพี่นัทนั่นเอง ตั้งใจฟังให้ดีๆค่ะ
Okay, um, the question is, who is the current U K Prime Minister? Who is the current U K Prime Minister?
โอ้โห ต้องตั้งใจเรียนอย่างมากนะ
Whoa.
ตั้งใจเรียนนิดนึงนะข้อนี้โอ้
Oh. Do we give points without the last name? <laughs> Yeah? Okay. Then all of you got it correct.
ทุก
Congratulations.
ทุกคนตอบให้ถูกต้องนะคะ โอ้โห แถมบางคนตอบได้ชื่อเต็มนะคะ มีทั้งชื่อทั้งนามสกุลด้วยเก่งมากๆจริงๆนะคะ ตอนนี้มาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะ จากพี่เจนค่ะ
ค่ะ Um, the question is, how many years are there in a millennium? How many years are there in a millennium?
ขึ้นต้นด้วยว่า how many กลับมาที่เท่าไหร่อีกแล้ว แต่ถามว่าอะไรล่ะ ขอพี่เจอีกหนึ่งครั้งค่ะ
How many years are there in a millennium?
เอาละค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ ถึงเวลาชูป้ายคำตอบเลยค่ะชดา พี่เจนคะ
Only one got it correctly. Number six, you got it correctly. It's one thousand years.
เก่งมาก ๆ ค่ะ พี่เจนถามไปว่าในหนึ่ง millennium เนี่ยมีทั้งหมดกี่ปี millennium ก็คือพันปีนั่นเองนะคะ และนั่นก็เป็นข้อสุดท้ายของเรานะคะสำหรับในช่วงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับน้อง ๆ ด้วยค่ะ จากทั้งหกทีมนะคะเก่งมาก ๆ เลย เห็นไหมสังเกตว่ามันเข้มข้นขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะสำหรับการแข่งขันของเรานะคะ